จ้ากลับมากันแล้วจ้ากลับมาจากสวีเดนละ จะออกจากสวีเดนไปฝั่งนอร์เวย์ Maenoi Norway นะคะ หกโมงหกโมงกว่าสิบแปดนาฬิกากว่าๆจะมืดละ นี่เขตแดนใช่ไหมเขตแดนเนาะเขตอันนี้เขตแดนทางทางนี้ถึงนอร์เวย์
จ้ะ โนนนเขตนน
โอเคเอาเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้
ป้ายตรงนี้คือฝั่งทางนี้คือสวีเดนฝั่งทางป้ายเลยป้ายไปนี้เป็นฝั่งนอร์เวย์ นี่ตอนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ประเทศนอร์เวย์จะมืดแล้วจะมืดแล้ว เดินทางกลับบ้านจ้า อืมอันนี้
นี่ป้ายนี่ละ ดู
ไปนี่ไปนี่
โอ้เขาจะตรวจย้ายแล้วเด้อบัด
อ้าว ตรวจซื้อของลายทีตรวจก็ตรวจไปเถอะ
นี่เขาให้เขาเขามา control ตรงนี้บัดนี้
ตรวจซื้อของเอาอย่างออกมาจาก ออกมาอย่างเดียว
บางที่เขาก็ซุ่มตรวจจังซี่นะ
ซีเดินตัวซีโดนตัวแล้วเด้อพี่น้องจ๋า
บ่โดนดอกหนูพลาดหลายเทื่อแล้วอยากโดนตรวจคือหยังนี่เขาบ่ตรวจ
บ่ตรวจบ่ตรวจ
พอถึงคิวเขาปุ๊บไปเลยวัดสุกูว่าซั่น
เออ
บ่เคยโดนตรวจ
เอาโอ้นี่มันเพราะว่ากากด่านซื่อๆเนี่ยเนาะ
เออเขากักด่านซื่อ
สรุป สรุปแล้วกากด่านเฉยๆพี่น้องจ๋า
เขาแค่ random ไงเขาสุ่มตรวจ
เออโอเคซูมตรวจ
เขาจะมี hint มาว่ารถยี่ห้อนี้ อันรถทรงนี้ยี่ห้อนี้สีนี้เขาจะบอกสินะ
อืม นะ อัน กังหันลม กังหันลมที่ฝั่งประเทศนอร์เวย์
รถไฟ
ทางนอร์เวย์นะจ๊ะทางนอร์เวย์
รถไฟส่งเหมือนสวีเดน
อืมผลิตไฟส่งสวีเดนมาซะ นั่งรถไปน้ำกันเด้อค่ะนั่งรถกลับบ้านน้ำกัน หกโมงกว่า ออสโลมิกซ์ นั่งรถชมวิวไปด้วยกันด้วยจ้า ฝนฝนครับ วันนี้ฝนตกเดี๋ยวน้องปะขี่ไม่ขี่หมอก
แต่รู้สึกว่าจะบ่มีฝนนะ แต่คือจั่ง ไหลแล่นเป็นตาย้านอยู่
อืม
ก็น่าจะมีฝน ไฟติดแล้ว
อืม มืดละ ปลาเห็ดดีนะ ปลาเห็ดปลาเห็ด <laughs>
มาเฮ็ดนั่งแถว ปลามันหลายแถวนี้ติดสวีเดนแฮ่งลงไปข้างล่างแฮ่งหลายหลาย
อ๋อ
วันนั้นน่ะก็โอเด
อ๋อ อ๋อซื้อเดียวกันก่อนเนาะรับสายนั่นน่ะ
นั่นเด้ซื้อ เนี่ยซื้อไปสิ
อ๋อ
โอเด
โอเค เออเรีย
โอเด
เออเรีย เศร้าไหมยังครับ
สะพานข้าม ข้ามโขงซื่อๆนี่ล่ะ
อ๋อ
จากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นี่
โอเค น้ำมันวันนี้ยี่สิบสอง
แห้ง
จ้าแม่น้อยจะขอจบคลิปก่อนเลยค่ะ พบพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ